ทุกคนวันนี้นะคะ แม่ก็ลินมาเล่าเรื่องรถเข็นเนาะว่ารถเข็นมีความจำเป็นสำหรับลินไหม ด้วยความที่ ลินอาศัยอยู่ที่อังกฤษเนาะมีความจำเป็นกับลินมาก มีความจำเป็นกับวิลเลียมมากนะคะ เพราะว่า คือไปไหนมาไหนคือต้องใช้รถเข็นนะคะ ทุกคนตั้งแต่แรกเกิดเลยตอนนี้สามขวบแล้วสามขวบกว่าสามขวบนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วค่ะทุกคนสองขวบนี้ก็ก็ยังต้องใช้อยู่เออนะคะ ต้องใช้อยู่สามขวบนี้ก็ยังต้องใช้อยู่ ถ้าเกิดพาลูกไปไหนไกลๆเองไปกันเองสองคนแม่ลูกประมาณเนี้ย เออนะคะ ก็ยังต้องใช้รถเข็นอยู่นะคะเออบางทีเราอุ้มไม่ไหวค่ะทุกคนเออนะคะ อุ้มไม่ไหวต้องนั่งรถเข็นนะคะอ่า ก็ไม่แปลกใจที่เห็นแม่เข็นลูกนะคะ ลูกโตแล้วแต่ยังนั่งรถเข็นนะคะ เพราะอุ้มไม่ไหวเขาจะมีช่วงเวลาเหนื่อยอยู่ประมาณเนี้ยเออนะคะ ก็วิลเลียมมีรถเข็นกี่อัน อ่ามีห้าค่ะทุกคนเออห้ารถเข็นห้าคัน <laughs> นะจนถึงณตอนนี้มีห้าคันคันแรกเออตั้งแต่แรกใช้ได้แรกเกิดจนถึงหกเดือนค่ะทุกคนใช้แรกแรกเกิดจนถึงหกเดือนเนาะก็เป็นคุณย่าออกตังค์ให้นะคะจ่ายให้แต่ว่าลินเป็นคนเลือกเองนะคะทุกคนก็จะเป็นอ่าแรกเกิดใช้ได้แรกเกิดจนถึงหกเดือนอ่ามันจะมีแบบอ่าแบบละ ใช้ได้สองแบบนะคะก็จะเป็น คาร์ซีทได้ด้วยเป็นรถเข็นได้ด้วยแล้วก็แบบนอนราบนะคะทุกคนด้วยความที่แรกเกิดจนถึงหกเดือนเนี้ยเราต้องระวังเรื่องกระดูกสันหลังของลูกนะคะให้นอนที่ราบเนาะถ้าอย่างเช่นนั่งคาร์ซีทก็ไม่ให้เกินสองชั่วโมงประมาณนี้ต้องอุ้มลูกออกมานะคะส่วนรถเข็นตัวเนี้ยเราใช้ตอนโตแล้วนะคะก็เวลาไปไหนมาไหนแบบระยะสั้นๆโดยที่เราไม่ได้ให้ลูกนั่งนานก็จะใช้ไปเวลาช้อปปิ้งค่ะทุกคนเออนะคะอ่ะก็เป็นคาร์ซีทด้วยแล้วก็เป็นรถเข็นได้ด้วยเออประมาณนี้สะดวกสบายนะคะส่วน อ่าคันที่สองก็จะเป็นอ่า คันแรกเป็นไอเคิลเออไอเคิลเออประมาณเนี้ยจำยี่ห้อไม่ได้แข็งแรงมากนะคะทุกคนเราก็บริจาคไปแล้วนะคะคืออ่าห้าร้อย ห้าร้อยกว่าพาวประมาณเนี้ยเออนะคะซื้อนะคะแล้วก็คันที่สองเป็นของ Silver Cross เป็นเพื่อนสามีให้ให้ฟรีๆค่ะทุกคนเป็นของหลานของเขาแต่ว่าอ่าเขาไม่ได้ใช้ก็เลยเอาให้เรานะคะเออดีใจมากคือแบบ Silver Cross ค่ะทุกคนเอออ่ารถคือรถเข็นเป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยค่ะทุกคน Silver Cross เนาะเออมันมันแพงมากเออแพงนะคะแล้วก็แพงแต่ว่ามันเขาก็มีชื่อเสียงอะเนาะเออประมาณนี้เออนะคะต้องสวยทั้งแบบนะทั้งมันจะมีแบบรุ่นแบบสมัยเก่าๆเนาะมันเลยรถเข็นของ Silver Cross สวยมากค่ะทุกคนเออมันแพงพันพันกว่าพาวประมาณนี้เออแม่ไม่มีตังค์ซื้อแบบนั้น <laughs> นะคะแล้วก็ คันที่คันที่สองก็จะเป็นเออคันที่สามก็จะเป็นชีโก้ค่ะทุกคนชีโก้นี้หลังจากหกเดือนจนถึงสามขวบเลยนะคะใช้ได้นะคะอันนี้คือวิลเลียมตอนเล็กๆวิลเลียมยังใช้ไม่ค่อยสะดวกนั่งไม่ค่อยสะดวกค่ะทุกคนเขาเขาแบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเออนะคะแต่ถ้าเกิดขวบขึ้นแล้วมันนั่งนั่งสะดวกอยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็อัน อันที่สี่คือ Silver Cross อันนี้ลินลงทุนซื้ออีกเพราะว่า อ่า จะพาลูกกลับไทยช่วงนั้น เก้า เดือนเนาะก็รถเข็นเนี้ยคือแบบ Silver Cross แบบ Travel ค่ะทุกคนพับแบบ พับเก็บบนเครื่องบินได้นะคะ ที่เก็บกระเป๋าบนเครื่องบินนะคะ ทุกคนเอาขึ้นเครื่องได้นั่นเองนะคะอ่าที่จริงพวกลินเดินทางโดยใช้ อิมิเรตเนาะก็จะไปเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบที่ดูไบเขาจะมี รถเข็นไว้ให้บริการฟรีอยู่แล้วนะคะเผื่อใครยังไม่ทราบเนาะเผื่อแบบใครมาเที่ยวแบบเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบนะคะ มีรถเข็นให้ใช้ฟรีนะคะ ทุกคนเออนะคะ แต่ลินก็อยากจะแบบเข็นอยากใช้เป็นของตัวเองประมาณนี้เออนะคะ แบบสะดวกสบายไม่ต้องแบบรีบรีบนั่นรีบนี่ประมาณนี้ออกจาก airport ก็ยังใช้ได้ประมาณนี้เออเนาะก็ ก็เลยลงทุนซื้อของ Silver Cross แบบ Travel ค่ะทุกคนกลับมาที่อังกฤษก็ยังใช้ได้ปกติยังใช้ได้ แต่ว่าไม่เหมาะกับเด็กน้ำหนักเยอะๆนะคะ เพราะว่าเบามากค่ะทุกคน พับเก็บง่าย กางง่ายนะคะ แล้วก็เบาด้วย สะพายข้างหนึ่งอุ้มลูกข้างหนึ่งยังได้เลยค่ะทุกคนเออนะคะ แล้วก็อันที่ห้ากลับไทยครั้งที่สองค่ะ ทุกคนหน้าวิลเลียมน่าสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนนะคะ ก็เป็นช่วงคริสต์มาสตลอดเลยเออนะคะ ก็ สามีไม่ยอมเอารถเข็นจากที่นี่ไป เราก็เลยต้อง ไปซื้อที่นู่น แล้วคือคือแม่เสียลินเป็นคนเสียดายตังค์คือแบบไม่อยากจะแบบซื้อใหม่ แต่สามีก็ยังไงก็ไม่ยอมไม่อยากจะไม่อยากจะเอาไป พอไปหาซื้ออ่าก็มันมันมีแต่แพงๆมาก แล้วก็ยังไม่ได้ที่แบบคุณภาพเท่าที่นี่เอออันนี้จริงๆนะ สามีบอกว่าเออของทุกสิ่งทุกอย่างนำเข้าจากจีนทั้งนั้นที่ไทยต้องถูกกว่า เอาจริงๆลินว่าที่นี่ ถูกกว่า ซึ่งได้ราคา ซึ่งได้ของที่ดีกว่าเออคุณภาพมากกว่า ลินว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ลินพอไปดูราคาแล้วอะที่ไปซื้อที่นู่น สามสี่หมื่น หลักหมื่นขึ้น คือแบบเฮ้ยเราซื้อที่นี่คือแบบ มันยังได้ราคาถูกกว่าประมาณเนี้ยเออนะคะ ก็เป็นยี่ห้อของของแบบขึ้นชื่อด้วยประมาณเนี้ย แล้วก็ ช่วงนั้นก็เลยโชคดีมาก เพื่อนบอกว่าไปมันมีรถเข็นให้เช่านะอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ แต่เราเออซื้อไหนๆก็หาแล้วไปหาดูที่ละที่ที่ห้างดีกว่าไหมเออนะคะ โชคดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดค่ะทุกคนเออนะคะ โชคดีมากๆอ่าก็ได้ สองพัน กว่าบาท เกือบจะเข้า สามพัน ประมาณเนี้ยเออนะคะนำกลับมาใช้ที่นี่ได้อยู่แต่ถามว่าแข็งแรงมากไหมมันก็ไม่ได้แข็งแรงไม่เหมาะกับเด็กน้ำหนักเยอะๆประมาณเนี้ยเออแต่ว่าก็ก็ยังใช้ได้อยู่เออนะคะ ช่วงเนี้ยลินให้วิลเลียมนั่งอยู่แต่ก็ระวังเออนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะถามว่าเออลินเล่าให้ฟังที่อังกฤษเนาะการใช้รถเข็นไม่ว่าจะไปไหนขึ้นรถไฟขึ้นรถบัสสะดวกสบายมากๆเลยอ่าซึ่งไม่เหมือนที่บ้านเราบ้านเราถนนหนทางมันไม่เหมาะกับรถเข็นเนาะ ข้ามถนนทีโอ้ยหัวใจจะวายค่ะทุกคนพาลูกไปเที่ยวคือเราเอาลูกขึ้นสะพานลอยไม่ได้เราต้องข้ามถนนอย่างเงี้ยแล้วแบบ ไฟเขียวเขาไม่จอด เออ งงคือไม่งงคือเราอยู่ชินอยู่แล้วแต่เรามีลูกเราไม่ชินค่ะทุกคนเพราะเราต้องข้ามถนนทางม้าลายแล้วแบบเสี่ยงมากเวลาข้ามถนนที่ไทยเออนะคะก็เออเราถ้าเกิดใครอยู่กรุงเทพก็คงชินอะเนาะเออว่าการข้ามถนน ทางม้าลายไม่สะไม่สบายเลยไม่ปลอดภัยเลยอันนี้คือ จะเห็น ต่างชาติแบบว่ารีวิวกันบ่อยมากแล้วเป็น คือ คือ discredit มากบ้านเรามากๆเออแต่มันก็คือเรื่องจริงค่ะทุกคนก็ปฏิเสธไม่ได้อะเนาะเออนะคะก็ มันคือถนนทางไม่ลำไม่สะดวกเนาะสะดวกแต่เข็นในห้างอย่างเงี้ยเออประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดไปสวนสาธารณะประมาณนี้นะคะ ก็เนาะเล่าสู่กันฟังมีห้าคันค่ะทุกคนเออนะคะถามว่า คือต้องใช้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสามขวบค่ะประมาณนี้นะคะสามขวบกว่าๆนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วค่ะทุกคนสองขวบเนี่ยเขาก็ยังเขาก็ยังต้องนั่งอยู่